คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มิได้มีจุดประสงค์ในการชี้ชวนหรือชักจูงในการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ AFTERDOI Channel ใน EP ที่ 52 แล้วครับ ก็ ห่างเหินการทำคลิปไปพอสมควรนะครับ ก็โอเค ยังไง ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนะก็อาจจะมาสั้นๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิวตลาดให้ แล้วก็ดูตัวที่เราติดตามกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ ผม เห็นว่าน่าสนใจนะครับ 3 ตัวนะเดี๋ยวมีเพิ่มให้วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะเป็นยังไงนะครับโอเคก่อนเริ่มก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากช่องเม่าครับนะครับ ผมทิ้งไว้ที่มุมนี้นะช่วงนี้ก็วิเคราะห์ค่อนข้างแม่นนะครับ เม่าครับนะ ก็ เป็นหุ้นที่ ซื้อถือรอไม่น่าเกินอาทิตย์นึงอ่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามเม่าครับกันด้วยนะครับ โอเคอ่ะคราวนี้มาดูเนื้อหาของเราเนาะ มาเริ่มที่เซตก่อนนะครับเซตเป็นยังไงวันนี้สังเกตว่าเซตเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรเนาะก็ลบกว่า 10 กว่าจุดเนาะตัว low เนี่ย low ลบไป ประมาณ 10 จุดนะครับ10 11 จุดเนาะแต่ว่าปิดตลาดคือลบไปแค่ 9 จุดนะครับนะก็แต่ว่าการลงวันนี้ผมมองว่า ก็น่าจะลงแค่ปรับตัว indicator ปรับกราฟไปเฉยเนาะนะยังไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับ เพราะว่าแล้วก็มูลค่าการซื้อขายวันนี้มันอยู่ที่ 65,000 ล้านเองนะครับก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเนาะปกติช่วงนี้การ มูลค่าการซื้อขายมันอยู่ประมาณ 80,000 ละ 80,000 กว่าล้านนะเป็นขึ้นไปนะครับค่าเฉลี่ยเนาะอันนี้ก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็เป็นวันที่ลงหนักนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะถ้าเกิดสมมุติว่าไปดูสรุปครับก็จะเป็น น่าเป็นต่างชาตินะครับที่ขายออกแล้วก็กองทุนต่างชาติเนี่ยน่าจะขายเยอะแล้วก็กองทุนนะครับนะก็เป็นธรรมดาช่วงนี้ก็ Q3 กำลังจะออกเนาะเขาก็จะทั้งต้องทำกำไรกันออกมาก่อนนะครับก็ไม่แบกรับความเสี่ยงเรื่องการที่ งบจะออกมาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะขายทำกำไรกันมาก่อนก็เป็นเรื่องปกติครับนะโอเคแต่ว่าถามว่ามันจะลงได้ถึงไหนก็ ดูไปทีละแนวแล้วกันนะครับที่เคยคุยกันไว้ก็ดูเลขถ้วนๆเนาะ1630เอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่ก็ดู1620นะครับ1610 1600ไปเรื่อยๆนะก็จริงๆก็คือไม่ควรจะหลุด1600ละนะมันก็จะดูดีกว่านะถ้าเกิดหลุดลงไปอีกนี่ก็ไม่ค่อยดีแต่จริงๆเนี่ย ความ ถ้าจะให้ดีครับ1620เนี่ยถ้าไม่หลุดจะดีมากมันจะมีโอกาสกลับไปขึ้นไปได้สูงกว่านะสำหรับเซตนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับเซตอ่ะคราวนี้มาดูตัวที่เราติดตามกัน B เป็นยังไงบ้างนะครับ B เนี่ยค่อนข้างแข็งนะแล้วเห็นตรงที่ผมวงไว้ไหมครับตรงที่ผมวงเนี่ยมันทำลักษณะคล้ายๆกันอยู่นะ ก็เนี่ยทำขึ้นมาแล้วก็เลียดๆอย่างเงี้ยเห็นไหมขึ้นมาแล้วก็ออก sideway นะครับขึ้นมาแล้วก็ออก sideway ช่วงนี้ก็เป็นช่วง sideway ตรงเนี้ยก็ไม่รู้นะวันไหนอาจจะเด้งขึ้นไปเลยก็ได้ครับก็สังเกตละว่า ตอนนี้เขาจะเริ่มไม่ค่อยทำ low ไม่ค่อยทำ low ต่ำกว่า เท่าไหร่ 0.93 ละแล้ววันนี้ก็คือปิด 0.995 ด้วยนะครับ 0.95 แล้วก็ทำราคา low ที่ 0.94 นะก็เป็นการดึง low ขึ้นไปเรื่อยๆ จริงๆ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเก็บของนะก็ใครที่ยังไม่มีของนะผมก็ว่าแถวๆนี้น่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างดีละนะครับแล้วก็ เล่นง่ายๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเก็บ 0.95 ใช่ไหมหลุด 0.93 คุณก็ออกก่อนก็ได้ หรือจะหย่อนๆเลยก็ 0.92 นะแล้วก็ไปดูอีกทีว่ามันจะดึงกลับมาได้ไหมดึงกลับไม่ไหวก็โอเคอย่าเพิ่งเข้านะครับในส่วนของ indicator ของ B เนี่ยMACD RSI Sto ผมว่าดีหมดนะครับก็คือพยายามจะงัดขึ้นนะ RSI ไม่เคยหลุดเส้น 50 เลยนะเห็นไหมช่วงนี้ช่วงที่เขา sideway เนี่ยไม่เคยสุดหลุดเส้น 50 เลยนะอย่างเงี้ยดีนะครับคือโมเมนตัมขาขึ้นมันยังไม่หายไปนะแล้วก็พวก divergence อะไรเนี่ยก็คือไม่มีให้เห็นเลยนะ ผมก็ว่ามันก็ดีนะสำหรับ RSI แล้วก็เนี่ย Sto เขายังลงไม่ถึง oversold เนาะแต่ว่าก็เป็นไปได้ในหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นแบบขาขึ้นจัดๆอะไรเงี้ยครับ Sto มันก็จะไม่ลง oversold นะมันก็จะแบบเฉียดๆแล้วก็กลับขึ้นไปเลยนะแต่คราวนี้ก็คือ ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเล่นเล่นขึ้นไปคราวนี้เขาจะเล่นถึง high นี้หรือเปล่านะแต่ว่าการที่จะเล่นหลุด high นี้ภายในทีเดียวผมว่าไม่น่าใช่ผมว่าน่าจะแบบมีย่ออะไรสักเล็กๆก่อนแล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะเป็นย่อเล็กในวันแล้วค่อยดึงขึ้นไปนะก็ต้องดูว่าเขาจะไปท่าไหนทีแต่ช่วงนี้ก็คือเป็นการผมมองว่าเป็นการเก็บของแบบเก็บเยอะมากเลยนะ B เนี่ยคือเก็บมาพอสมควรเลยนะครับแล้วรอวันระเบิดนะแต่ก็จริงๆก็ต้องถามว่าคนทำราคาเขาค่อนข้างจะทำดีเพราะว่าเขาก็จะ ค่อนข้างระวัง cash balance พอสมควรเลยนะครับโอเคก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวก็ลองมาดูว่างบ Q3 ใช่ไหมเขา Q4 แล้วสิเนาะเขาจะออกงบ Q3 เขาจะออกมาเป็นยังไงนะแล้วก็ ถ้าเกิดงบ Q3 เขามีกำไรสูงขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาสามารถลากได้มากขึ้นเพราะว่าเกณฑ์การติด cash balance เขาก็จะดีกว่าเดิมนะครับก็ ลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ B ก็ผมยังถือว่ายังมองว่าเป็นขาขึ้นแบบขึ้นจ๋าๆเลยนะก็ยังไม่มีภาพไหนที่ว่ามองลงเลยนะครับนะตอนแรกก็ว่าจะมองเป็น head and shoulder ตอนนี้ก็คือพยายามออกข้างออกไปก็คิดว่าน่าจะลบภาพ head and shoulder แหละก็ไปแล้วนะครับแต่ก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะมันหลุด 0.93 ใครที่เข้าไปก็ต้องออกก่อนนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับ B อ่ะตัวถัดไปนะครับก็เป็น U อ่ะ U เป็นไง U ก็ทรงๆนะก็อยู่แถวๆนี้ตั้งแต่โดนทีหนึ่งมาก็ยังซึมๆอยู่ volume ก็หายไปเลยนะถามว่าลงมา volume หายดีไหมก็ดีนะจริงๆผมมองว่ามันก็ยังไม่จบด้วยซ้ำนะครับแต่ก็รอดูไปว่าเขาจะ เล่นได้ตอนไหนนะแต่จริงๆก็คือช่วงนี้คุณก็เก็บของได้ ถ้าจะว่าไปนะก็ 1.75 ใช่ไหมตอนวันนี้ปิด 1.75 แต่ว่าผมมองว่าราคาหลุด 1.70 เนี่ยออกไปก่อนนะแต่จริงๆก็คือมองกรอบ sideway ใหญ่ครั้งนี้ได้เลยนะครับก็อาจจะอยู่สักแถวๆนี้สักแป๊บหนึ่งอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะก็ลองดูด้วยกันนะครับแต่ว่าตัว Sto เนี่ยเขาค่อนข้างลงมาต่ำแล้ว Sto ลงมาต่ำแล้ว RSI ยังอยู่เหนือ 50 อยู่นะ MACD ก็ยังอยู่เหนือเส้นศูนย์อยู่โมเมนตัมในฝั่งขาขึ้นยังไม่จบนะครับก็ยังมีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นได้อยู่แต่ก็โดนทีหนึ่งไปนะแต่จริงๆผมมองว่าทีหนึ่งไม่ใช่ปัญหาหรอกนะก็ ลองดูกันว่าคนทำราคาเขาจะออกท่าไหนเลยกันนะครับนะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็เล่นไปตามแผนเราวางแผนไว้นะครับ ก็ถ้าจะเข้าตรงนี้ก็ต้องวางจุด stop loss ตรงไหน แล้วก็เป้าเราอยู่ตรงไหนนะ อาจจะแบ่งขายเวลาถึงเป้าแบ่งขายไปก่อน แล้วก็พอไอ้ตัวที่เหลืออย่างเงี้ยแล้วก็ถือไปนะเผื่อลุ้นนะครับโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ U ถัดไปนะครับก็จะเป็น DCON DCON นี่ก็ยังซึมๆอยู่นะวันนี้ก็ไม่เล่นนะแล้วก็ปิด 0.57 เห็นไหมเนี่ย 0.57 เนี่ย ไม่หลุดมานานแค่ไหนละนะครับแถวๆเนี้ยคือ DCON เนี่ยผมจะมองเสียก็ต่อเมื่อมันหลุด 0.55 นะครับหลุด 0.55 ผมจะมองเสีย เพราะว่ามันจะค่อนจริงๆก็ไม่เสียหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ดีอ่ะ มันมีโอกาสที่จะหลุดลงไปหาแถวๆ 0.52 0.49 ได้นะ ผมก็เลยมองว่าเออถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้คุณก็ควรจะออกก่อนแต่แถวๆนี้ทำยังไง ถ้าเป็นผมผมก็เก็บของแล้วก็รอนะครับ ช่วงนี้อสังหา ข่าวดีอสังหาวันนี้มาแล้ว วันนี้ถ้าเกิดสังเกตอสังหาหลายตัวนี่จะ บวกกันซะส่วนมากใช่ไหมนะแล้วก็ตัวนี้ดีคอนมันคือขายคอนกรีตขายพวก precast อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมมองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำถ้าเกิดอสังหามันเริ่มดีเนี่ยดีคอนเดี๋ยวมันก็จะดีตามไปด้วยนะก็คือรับเป็นทอดๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมุมมองในส่วนพื้นฐานนะ ส่วน indicator เป็นยังไง indicator ก็ RSI อาจจะต่ำกว่า 50 ลงมาแต่เยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไอตัวไออะไรนะ Sto นี่คือลงมาโซน oversold เรียบร้อยนะ ก็รอวันกลับอย่างเดียวครับ แล้วก็ตัว MACD นี่ก็เลียเส้นศูนย์นะ ถ้าเกิดโมเมนตัมขาขึ้นเขายังอยู่เนี่ย มีโอกาสที่มันจะ กระดกกลับเร็วๆนี้นะครับ ก็ยังไงรอดูด้วยกันนะ แต่จริงๆผมมองว่าราคามันปิด 0.57 ก็จริง แต่จริงๆแรงขาย volume มันหายไปเลยแรงขายแรงซื้อมันแทบจะไม่มีนะ รอแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือมันเริ่มนิ่งละ นะ นิ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ พวกนี้นะครับ ลองดูแล้วกันนะ โอเคดีคอนประมาณนี้นะ AJA เป็นยังไง AJA นี่ผมคิดว่าเขาพยายามสู้นะ ถึงเขาจะปิดลบก็เถอะนะ วันนี้เปิด โดนเปิดกดลงมา 0.61 นะครับ ก็โอเค T3 เริ่มทำงานนะครับ ก็นะคนส่วนใหญ่ก็น่าจะทิ้งกันนะครับสำหรับ T3 โอเค แล้วก็เป็นไง ตอนวันนี้ราคาติดลบใช่ไหมแต่ปิดแท่งเขียว volume เป็นไง หายนะครับ ก็พักตัวเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะตื่นเต้นนะ จริงๆผมชอบทรง AJA ด้วยซ้ำนะครับ คืออันนี้คือส่วนตัวนะ ผมชอบทรง AJA นะครับ ก็คือมัน เป็น Head and Shoulder เดี๋ยววาดใหม่ เป็น Head and Shoulder กับหัวนะ ก็ไม่รู้ ถ้าไม่หลุดแถวนี้ก็ดีอะครับ ก็มีโอกาสขึ้นเนาะ ก็แถวๆนี้ช่วงเก็บของด้วยซ้ำนะ แล้วก็สังเกต 0.60 0.61 0.62 เนี่ย ค่อนข้างแข็งนะครับ นะ ก็ยังไงลองดูด้วยกันนะ ผมว่าตัวนี้ยังไปได้ไกล แต่ว่าโอเค ติด T3 ก็ติด T3 ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอหมด T3 เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะ แต่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติใครเล่นเนี่ย ถ้ามันหลุด 0.6 ออกลงมาเนี่ย คุณก็ต้องออกก่อน โอเคนะ เพราะว่า พอมันหลุดลงมาเนี่ย รับต่อไปมันจะตรงไหน มันจะ 0.55 เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะลงไปถึง 0.50 นะครับ ก็ เล่นตามแผนนะครับ วางแผน cut ให้สั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอม cut ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้ามันลึกลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไม่ยอม cut แน่ๆนะครับ พยายาม cut ให้สั้นเพราะฉะนั้นนะก็จะได้ถึงเวลาก็ cut ไปก่อนแล้วก็ ไปหาตัวอื่นเล่นกันก่อนนะระหว่างรอนะครับโอเค อันนี้ก็เป็น AJA นะก็ยังมองว่าเป็นการพักตัวนะครับ ออก sideway สักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอจังหวะที่เขาดึงเมื่อไหร่ก็นะก็จะรู้กันแต่ทีนี้ก็เก็บของได้นะ แล้วก็ใช้ 0.60 เป็นแนว stop loss ไปนะครับ โอเค ถัดไป AIE เป็นไง AIE วันนี้ ก็ไม่ดีนะ จริงๆก็ยังมองว่าไม่ดีนะครับ ก็เป็นแท่งที่ผมบอกว่าผมขอสองแท่งใช่ไหมจากเมื่อวานแท่งเขียว ผมขอแท่งนี้แล้วแท่งพรุ่งนี้อีกแท่งหนึ่งนะ ถ้าเกิดมันยังไม่สามารถกลับขึ้นไป 5.45 ได้นะ ผมก็มองว่า ก็ยังไม่ดีก็คือแรงที่มันจะซื้อกลับเนี่ยมันก็ คือยิ่งปล่อยนานแรงมันจะหมด แล้วมันก็จะนะแทนที่จะ พุ่งขึ้นมันก็จะแบบชนแล้วเด้งลงต่อนะก็ใครที่มีของระวังนะครับ ก็ปล่อยได้ปล่อยออกก่อนนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นหรือไม่เล่นยังไงนะโอเค แต่ว่าโอเคก็ต้องบอกว่าวอลุ่มเขาก็หายไปเลยนะพอหุ้นลงนะแต่จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ตลาดไม่ค่อยดีแล้วแหละเนาะก็เป็นการเทขายกันซะส่วนมาก แต่ก็ถามว่าเทเลยไหมก็ไม่เชิงเทเนาะ แต่ก็ เป็นการ ขายเอากำไรกันแหละเนาะก่อนที่พวกงบการเงินจะออกนะครับโอเคสำหรับ AE ก็เฝ้าต่อไปนะครับ ก็ ดูว่าเขาจะขึ้นมายืนเหนือ 5.45 ได้ไหมภายในวันพรุ่งนี้ หรือว่าถ้าเต็มที่เลยอ่ะก็คือไม่น่าเกินวันพุธนะครับนะก็กลับมาได้ก็โอเค ถ้ากลับมาไม่ได้ก็คงจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับโอเคนี่เป็น ความเห็นของผมสำหรับ AE นะโอเค ตัวถัดไปก็จะเป็น CGD เป็นไงบ้าง CGD ก็ปิดราคาเดิมแต่ปิดแท่งแดงนะครับ ก็ วอลุ่มหาย ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็จริงๆก็ต้องถ้าพูดกันก็คือเป็นการ test แนวต้านแหละ เพราะว่า 0.54 มันก็กลายเป็นแนวต้านไปแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำ 0.53 เป็น จุดพักตัวต่ำแค่นี้นะ มีโอกาสผ่าน 0.54 สูงนะครับคราวนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดดูก็คือเป็นการย่อเพียงแค่ 35% นะ ก็มีโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปสูงนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ CGD ก็ทำตามแผนครับ คือรอ ใครที่อยากเก็บก็เก็บได้นะ แต่ว่าถ้ามันหลุด 0.51 คุณต้องออกให้หมดก่อนนะครับ โอเคไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ CGD นะ EMC ต่อไป EMC ตึบตึบตึบ EMC ก็เหมือนเดิม <laughs> EMC นี่จริงๆ ถ้ามองภาพครับ EMC กับ CGD ผมมองว่า CGD สวยกว่านะตอนนี้นะครับ ก็ลองดูด้วยกัน EMC นี่รอไปยืนเหนือ 0.3 ค่อยเล่นก็ได้นะครับ ไม่สายเกินไปหรอกนะครับ ก็ลองดูด้วยกันว่ามันจะไปหรือไม่ไปนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบคิดว่ารอได้ก็รอครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันหลุดตรงนี้ออกไปเนี่ย 0.26 เนี่ย ผมว่าออกไปก่อนเถอะนะ มันจะกลายเป็นว่าลงไปใหญ่นะครับนะ แล้วก็ตอนนี้โมเมนตัมมันเริ่ม ลงไปทางขาลงแล้วนะ RSI มันลงต่ำกว่า0ไปพอสมควร เอ้ยลงต่ำกว่า50ไปพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ MACD ต่ำกว่า0มาละนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นกันเมื่อไหร่ แต่โมเมนตัมมันขาขึ้นมันหายนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ EMC โอเคนะ น่าจะหมดแล้วเนาะที่เราตามๆกันอยู่นะครับ ก็จะมี ตัวที่ผมเห็นว่าน่าสนใจนะตัวแรกนะจะเป็น WGE นะครับ เขียนชื่อนิดนึงนะครับ WGE วันนี้ คือมันเป็นแท่งแรกแต่ว่า ผมมองว่าวันพรุ่งนี้อาจจะมีกระชากทีหนึ่ง นะครับ กระชากสักทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมตี Fibo เนี่ยผมก็จะมองว่าตรงนี้มันคือเป้าแรกละ 2.08 เนี่ยนะพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่า กระตุกขึ้นมานิดนึง ไม่น่าเกิน high นี้ แล้วก็ลง นะ พักตัวไม่รู้ว่าพักถึงตรงไหนนะ แต่ว่าก็คือถ้าเกิดขึ้นนะผมมองว่ายังไม่น่าเกินตรงเนี้ยนะ high เนี้ยนะ ก็ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวพักตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีก็ได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคนะก็อันนี้ก็คือเอามาฝากกันนะผมเห็นทรงว่ามันค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามองเป็น head and shoulder ได้ไหม กับหัว นะครับ ก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นเส้น neckline แบบเฉียงๆนี้ไปนะครับโอเคนะก็ ค่อนข้างน่าสนใจนะโอเคคราวนี้เราลองมาดู indicator นิดหนึ่ง indicator เป็นไงครับ RSI โมเมนตัมขาขึ้นชัด MA ไอ้ Sto ขาขึ้นชัด MACD กำลังงัดตัดกันแล้วนะไอ้ตัวเส้นสีฟ้าปกติเส้นสีฟ้าเนี่ยมันก็คือเส้นที่ บอกว่าเดี๋ยวขอ reset กราฟนิดนึงนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ย ปกติ MACD ก็คือถ้าเกิดเส้นสีฟ้า ตัดขึ้นเนี่ยมันก็คือบอกว่าเป็นการ หุ้นกำลังจะเป็นขาขึ้นนะเนาะโอเคนะก็ตอนนี้ก็คือตัดละใน time frame day ตัดขึ้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างมีนัยยะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจใครที่ อยากลองเสี่ยงดูวันพรุ่งนี้คือเข้าพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ รีบรีบซื้อรีบขายนะก็เอาก็ลองกันดูก็ได้ครับ ก็เป็นการ take กำไรสั้นๆเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่สนใจถือเก็บอะไรเงี้ยนะก็แต่จริงๆผมมองว่ามันไม่ได้เป็นหุ้นที่จะได้เก็บได้อะไรขนาดนั้นนะผมไม่ได้ไปดูงบการเงินหรืออะไรของเขานะครับนะผมมองว่ามันเป็นการเก็งกำไรได้จะดีกว่านะก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะถือยาวนิดนึงเนี่ยจุดตรงจุดนี้ไม่เหมาะนะผมมองว่าขึ้นหาชนไม่รู้อะชนตรงนี้มั้งนะชนเส้นเนี้ยชนแล้วก็หาจังหวะย่อย่อย่อถึงตรงไหน ย่อรอบนี้ครับให้สังเกตนี่ ให้สังเกต low นี้ แล้วก็ไปดูว่า high ถึงไหน แล้วก็ดูว่าย่อถึงไหน แล้วถ้าเกิดวัด low วัด high เนี้ยตี Fibo ไปครับนะย่อไม่เกิน 0.5 ไม่เกิน 0.6 ถึง8นะก็รับจุดแถวๆนั้นก็ได้นะครับแล้วก็เห็นจังหวะกลับตัวเนี่ยมันไม่เกิน 0.618 ไม่เกิน 0.5 คุณก็รับใช่ปะแล้วก็ซื้อไปก็ ลองไปดูอีกทีหนึ่งก็มีโอกาสที่มันจะผ่าน high ตรงนี้ได้นะครับ ก็ยังไงลองดูด้วยกันนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ แต่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจ ผมเองก็เดี๋ยวจะเอามาเฝ้าเหมือนกันนะพรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่พรุ่งนี้พอมาถึงตรงนี้ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะลงมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลงปุ๊บดึงกลับเร็วอะไรเงี้ย ก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะผมมองว่าค่อนข้างมีนัยยะละนะ ถ้าเกิดตีเป็น trend line ตรงนี้ นะ ก็ ใกล้ละใกล้จะชน trend line นะ ก็อาจจะชนแถวๆนี้แล้วก็เด้งลงก่อนหรือเปล่าสักทีหนึ่งแล้วก็ดูว่ามันย่อเยอะย่อน้อย ถ้าเกิดย่อน้อยก็มีโอกาส ไปต่อสูงนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ WGE นะ ลองเอาไปเฝ้ากันนะครับ โอเค ตัวถัดไปก็จะเป็นทาคุนินะ ปกติผมจะไม่ค่อยสนใจหุ้นพวกนี้นะ แต่พอดีว่าเห็นทรงมันมาแล้วมันพอใช้ได้ ใช่ไหมทาคุนิเออใช่นะครับ เออเนี่ยทาคุนิเนี่ยทำไมถามว่าทำไมผมถึงสนใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมพิจารณาชุดนี้นะครับ อันนี้คือตัวนี้มันทำ high low ค่อนข้างชัดเนี่ย low high low เห็นไหม ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวัด Fibo เป็นไง ผมวัดแนวย่อนะ low นี้ถึง high นี้จะดูว่าตรงนี้มันย่อเท่าไหร่นะครับ ก็วัดไปปุ๊บ นี่อ่ะย่อไม่เกิน 0.6 ถึง 8 เสร็จแล้วเป็นไงทำ high เหนือตรงนี้ได้เห็นไหมค่อนข้างชัดนะครับนะไม่ต่ำกว่า 0.618 อ่ะคราวนี้เหมือนกันเราพิจารณาชุดนี้จบไปแล้วนะ ชุดนี้จบไปแล้ว นะครับเราก็มาพิจารณาชุดต่อไปก็คือชุดนี้ ชุด low high นี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็น low low high นี่นะครับแล้วก็มาดูว่าตรงนี้มันจะไปได้ถึงไหนนะจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดคน เฝ้านะครับผมมองว่าไอ้แท่งเขียวแท่งแรก หนักๆตรงนี้คุณต้อง มีของก่อนนะแล้วก็ทนสวัสดสักนิดนึงอ่ะนะแล้วก็ผมมองว่ามันมีโอกาสไปนะครับโอเคเพราะว่าเนี่ยมันค่อนข้างจะยืนยันว่ามันจะไม่ยอมทำต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่ทำ low ต่ำกว่า 1.42 นะครับนะจริงๆอะแท่งนี้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็วันนี้แท่งเขียวที่ขึ้นมาอย่างนี้ก็คือแบบมี volume พอสมควรเลยนะโอเคมันอาจจะเยอะมันอาจจะน้อยกว่าแถวๆนี้แหละนะแต่ผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะเดี๋ยว volume อาจจะมาเต็มเพอๆพวกนี้อาจจะกระโดดขึ้นไปเลยหรือเปล่าอ่ะคราวนี้เรามาพิจารณาชุดนี้ด้วย Fibo นะโดยดูว่ามันย่อเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะดูว่าเป้ามันน่าจะถึงประมาณไหนนะครับโอเคแต่ต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนิดนึงด้วยนะ เพราะว่ามัน สองครั้งแล้วใช่ไหมสองรอบแล้วที่มันยังไม่ผ่าน ปึ๊บเนี่ย ถ้าเกิดผมตีตรงนี้เลยนะปึ๊บ ก็จะมองตรงนี้เป็นแนวต้านก้อนหนึ่งนี่ก็จะกำลังจะทำ all time high ป่ะ ไม่ใช่ all time high แต่ว่าโอเคมันเป็นแนวที่เนี่ยตรงนี้ก็เคยติดเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นก้อนก้อนหนึ่งเห็นไหมก็คือเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะครับนะแล้วตอนนี้มันกำลังจะเบรกขึ้นมาได้แล้วนะจริงๆต้องถามเกือบได้นะเกือบเบรกได้เหมือนกันนะ ดันไม่พ้นเส้นนะครับโอเคไม่เป็นไรนะลองดูกันว่าถ้าเกิดเราจะพิจารณาเนี่ยเราดูก่อนว่าตรง low นี้ high นี้แล้วตรงนี้ย่อเท่าไหร่ ย่อเท่าไหร่มาดู ตี Fibo ไปนะครับ เป็น retracement ก่อน นะ แล้วก็วัดไปตรงนี้นะ low ถึง high นี้นะครับ โอเค ปึ๊บ อ่ะ ตีไม่ค่อยแม่นนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะอ่ะคราวนี้ย่อประมาณ 0.5 นะ เหลื่อม 0.5 มานิดนึง จริงๆ 0.5 เป๊ะเลยนะทำไส้แถวๆ 0.5 เป๊ะๆเลยนะครับ ก็ อ่ะคราวนี้มาดูเป้านะตัวมาดูเป้าก็ใช้ Fibo projection เนาะ Fibo projection ก็คือตี low นี้ high นี้แล้วก็มา low นี้นะครับ มาดูเป้าว่าเท่าไหร่ ปึ๊บ ปึ๊บ เข้ามาหา low นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป้าแรก 1.172 เป้าถัดไป 1.91 นะลองดูกันเราก็มาลองมาดูว่ามันมีอะไรไหมแถว 1.72 1.91 เนี่ย 1.72 ก็จะเจอก้อนนี้พอดีนะครับ 1.91 ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ 1.91 จะเจอแถวๆนี้พอดีนะก็ค่อนข้างจะ make sense นะครับสำหรับเป้านะ ก็ลองดูแล้วกันว่าใครสนใจนะครับถ้าคุณนี้นะถามว่าถ้าจะเล่นตอนนี้ทำยังไง มาเก็บราคาแท่งนี้ก็จริงๆถ้าเกิดมีราคา มีราคาในแท่งวันนี้นะก็ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่าการที่เขาเด้งขึ้นมารอบนี้เขาจะผ่านไปเลยหรือว่าเขาจะ ยึกยักก่อนสักรอบหนึ่งนะ ลองหาจังหวะยึกยักนี่แหละครับนะเป็นการเก็บของเนาะโอเคก็ยังไงลองดูว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าดู indicator เนี่ยผมจะบอกว่า RSI มันเริ่มค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะมันอาจจะชน 1.72 แล้วก็มาพักตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นกลับไปหา 1.91 อีกทีหนึ่งนะแต่ในส่วนของ RSI กับ MACD ก็ไม่ได้มีSto กับ MACD ก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะ Sto ยังมีช่องว่างให้เล่นพอสมควรนะครับ MACD ก็ช่องว่างอีกเยอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของ bearish divergence ไม่มีนะก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรอ่ะคราวนี้เรามาดู ชั่วโมงนิดนึงนะครับ ชั่วโมงเนี่ย RSI ค่อนข้างสูงเนี่ยผมจะมองว่าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันจะไปได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะผมว่าเนี่ย high เนี่ย 1.67 เนี่ยมีโอกาสชนแล้วก็เด้งลงสักนิดนึงก่อนหรือว่าโอเคอาจจะแหลมแหลมไป 1.72 ค่อยเด้งลงนะก็จะถือว่าเป็นการดีกว่านะครับ ชั่วโมงก็โอเค น่าจะไปได้อีกสักหน่อยนึงนะครับนะ โอเค15 นาที15 นาทีก็เหมือนกัน RSI ค่อนข้างสูงนะก็ยังมีช่องว่างให้เล่นอีกแค่ไม่เยอะนะครับ โอเคเหมือนกันเลยนะทุก time frame ค่อนข้างจะ ล้อกันที่ RSI มาค่อนข้างสูงแล้วอาจจะมีช่องว่างให้เล่นอีกไม่เยอะเท่าไหร่ก็ลองดูเลยกันนะครับว่ามันจะเล่นได้แค่ไหนก็ ถ้าจะเล่นเลยเนี่ยมันจะเป็นการไล่นิดนึงนะแล้วคุณต้องเข้าเร็วออกเร็วนะครับนะได้กำไรออกก่อนนะแล้วก็ดูว่ามันจะย่อตรงไหนนะย่อรอบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าขึ้นชนนี่นะแล้วก็อาจจะมีพักตัวแถวๆนี้แหละนะครับแถวๆ 1.61 แถวๆนี้นะครับถ้าเกิดมันทำอย่างนี้ได้ก็นะ 1.61 แล้วก็เห็นจังหวะกลับตัวก็เข้าอีกทีก็ได้นะครับสำหรับ TAKUNI เนาะโอเคตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น WIN นะ WIN วันนี้ลงแรง นะลงแรงแล้วเกิดอะไรขึ้น ดู volume ดิแท่งเบ้อเร่อเลยนะ แท่งใหญ่ไหม ทั้งหมดเนี่ยคือแท่งใหญ่มากนะครับ volume น้อยกว่าวันก่อนหน้าอีกที่มันลง นะครับคือวันก่อนหน้ามันปิดราคาเดิมอะแต่ว่าวันนี้ราคาลงแต่ว่าเป็นไง ดึงกลับไส้ยาวอย่างเงี้ย คุณกล้าซื้อไหมถามผม ผมถามอย่างเงี้ยผมถามวันนี้ถ้าเกิดคุณเห็นแท่งเนี้ยวันนี้คุณกล้าซื้อไหม นะจริงๆอ่ะมันควรจะต้องซื้อครับแท่งเนี้ยนะถ้าเกิดเริ่มเห็นไส้มันดึงกลับดึงกลับนะแล้วผมเชื่อพอดีว่าผมไม่ได้นั่งเฝ้านะแต่ผมเชื่อว่าตอนที่มันทิ้งเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้ volume ตรงเนี้ยน้อยแน่นอนนะคือแบบเหมือนแบบทำแกล้งทำ volume แบบบางๆเลยอะแถวทำ bid บางๆแล้วก็ปล่อยรูดรูดสักพักหนึ่งก็ค่อยๆดึงกลับปึ้งปึ้งปึ้งนะแล้วก็ดึงกลับเร็วด้วยแล้วก็มายึกยักยึกยักแถวเนี้ยค่อยๆปิด ค่อยๆมายึกยักแถวนี้ก่อนที่จะปิดแล้วก็ดึงมาปิด 1.00 เนี่ยผมว่าน่าจะทรงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองไปดู time frame ย่อยดูนะ5 นาทีแล้วกัน เนี่ยเห็นไหม ก็คือดึงลงก่อน ดึงลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดึงกลับดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาเนี่ยแล้วก็มายึกยักยึกยักแถวๆราคา 0.0 0.99 0.1 0 1.1 1.01 เนี่ยก็อยู่แถวๆเนี้ยไม่ยอมไอ้นี่นะจริงๆผมมองว่าแท่งวันนี้ควรจะต้องเก็บนะครับนะก็จริงๆไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับวินเนี่ยนะภาพก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่โอเคมันอาจจะเป็น sideway แหละ นะแต่จริงๆมันเป็น sideway แบบ up นิดๆนะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดตีลองตีดูมันก็เป็น sideway up นิดๆก็ลองดูแล้วกันนะผมเป็นผมพอดีไม่ได้เฝ้านะไม่งั้นก็จะซื้อเพิ่มไปอีกแหละนะครับวันนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงนะ ตัว ไอ้อย่างเงี้ยผมมองว่าอาจจะเป็นการเคลียร์ divergence นะเนี่ยตรงนี้เราเห็น bearish divergence ทีหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้คือพอมันทำ low ลงไปอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นการเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็พยายามดึงไม่ คือดึงกลับอะ Sto ค่อนข้างสูงด้วยก่อนหน้านี้แล้ววันนี้ก็คือดึงแล้วก็อยู่เลยนะครับก็ลงมาโซนต่ำกว่า overbought เรียบร้อยนะก็รออาจจะมียึกยักแถวนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วอาจจะดึงกลับนะผมว่า ตัวเนี้ยรอเล่นนะผมว่ายังไม่เลิกอ่ะ นะค่อนข้างน่าสนใจนะผมก็จะเอามาเฝ้าอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับวินนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีที่เพิ่มมาจะมี WGE TAKUNI แล้วก็วินนะใครสนใจก็ลองเฝ้าดูกันนะครับแล้วก็ถ้ามีตัวไหนสงสัยอยากถามผมเข้ามานะก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมกลับมาตอบให้นะ ช่วงนี้ก็ เวลาอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังไงจะพยายาม ทำให้เต็มที่ที่สุดเลยกันนะครับ โอเค วันนี้คงจะไว้เท่านี้ครับ พรุ่งนี้ก็ยังไงลงทุนด้วยความระมัดระวังเนาะเซ็ตยังอยู่ในภาพที่ไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยดีนะ ยังเป็น sideway แล้วก็ปรับตัวเป็นการพักตัวที่ค่อนข้างจะแบบพักตัวแบบลงมานะครับนะต้องรอหาจังหวะเขากลับตัวได้จริงๆเนี่ยค่อยใส่หนักกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ก็ขอให้ได้กำไรกันทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีการลงทุนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ